อบรมสมาคมรวมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานี บ้านหนองบุตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นางพิมพ์ชวีรัตนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นประธานปิดและมอบกิตติบัตรผู้ผ่านการอบรมตามมาตรา 35 หลักสูตรทำขนมเบเกอรี่จำนวน 600 ชั่วโมงค่ะ โดยเทสโก้โลตัสร่วมกับสมาคมคนพิการภาคตะวันออก และสมาคมรวมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นค่ะ โดยมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมมอบ นางสาวทันชนกนามวงศ์นายกสมาคมรวมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีบอกว่าการอบรมในครั้งนี้นะคะ มีผู้เข้าอบรมจำนวน 50 คน ประกอบด้วยคนพิการและผู้ดูแลคนพิการเป็นการฝึกฝนประยุกต์ใช้กับสภาพการในปัจจุบัน เป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตค่ะ และการประกอบธุรกิจประจำวันต่อไปในอนาคต โดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ทางสมาคมนะคะมีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกคนพิการ ให้มีงานทำมีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ซึ่งผู้ที่จบหลักสูตรในครั้งนี้ค่ะ จะได้รับมอบอุปกรณ์การทำขนมเบเกอรี่ให้กับทุกคนอีกด้วยค่ะ
แถวต่อไปค่ะ ท่านนายกอีกรอบหนึ่งหน่อยนะคะท่านนายกคะท่านรอง ใจตรงนี้อีกคนนึงก็ได้นะคะทางนี้ ค่ะสองกระเช้า
จารย์แม่เข้าไปแม่
สวัสดีครับผม ครับผมขอขอบพระคุณ